ครับ
ค่ะมาถึงกระแส
ครับ
ที่ ซีรีส์ออน
ครับ โอ้ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ feedback จากแฟน
ครับ ครับ ก็อ่าได้ได้รับ feedback ที่ดีมากๆครับกับแฟนๆในตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มฉาย อี พี แรกๆ อี พี แรกจนถึง อี พี ที่หกจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆครับทั้งหลายๆอย่างเนี่ยทั้งเรื่องการแสดงของพวกเราเนอะทั้งเรื่อง location ต่างๆ ทั้งเรื่ององค์ประกอบภาพรวมของซีรีส์นะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากเนอะใช่ครับแต่ก็นอกจากนอกจากได้รับ feedback ที่ดีก็จะมีคำติคำคำติด้วยคำชมด้วยแล้วก็รับทุกอย่างมามาปรับปรุงเนอะแล้วก็มามาไว้เป็นบทเรียนต่างๆครับผมก็ขอบคุณมากๆครับแฟนๆที่ให้ความสนใจกับซีรีส์ของพวกเราเนอะ Two Worlds นะครับต้องทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆชาวต่างชาติด้วยครับ
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆ มากๆ เลยครับสำหรับทุกๆ
ครับ
feedback เลยครับ เพราะว่าพวกเราทีมนักแสดงก็ได้อ่าน feedback ตลอดเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างดีใจมากๆ ที่ทุกคนชื่นชอบครับผมก็
ครับ
ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆกันได้นะครับ
ครับใช่แล้ว
มีแบบคำไหนที่แบบ touch ใจเราเป็นพิเศษไหม
ครับ ครับก็อ่าอย่างอย่างของผมเนี่ยก็จะมีเหมือนซีนที่ผมอ่าซีนถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นซีนที่แบบผมก็พยายามคุมอาหารหนักมากๆเพื่อที่จะให้ซีนออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็แล้วแฟนๆก็เห็นความพยายามนั้นก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับแต่ว่าสิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการแสดงครับ ทุกแบบหลายๆ อี พี เอ่อจะมีคนชมนะ feedback มาว่าแบบเออชื่นชมการแสดงของพี่แม็กซ์นะชื่นชมการแสดงของน้องนัทแบบเก่งขึ้นมากๆเลยแบบแบบการแสดงซีนนี้ทำให้แบบโหแสดงออกมาได้หลากหลายความรู้สึกมากๆทำให้เราอ่ะเอ่ออินกับกับมันแล้วก็ทำให้เราเข้าใจตัวละครนั้นๆได้เลยครับก็ตรงนี้เป็นอะไรที่ มีเอ่อส่วนตัวแล้วชอบมากที่สุดครับ
ใช่ครับ เพราะเหมือนทุกคนก็จะเห็นตรงกันเลยว่าแบบ character ของพี่แม็กกับพี่ไทยคือแบบคนละขั้วเลยครับ แต่ว่าพอพี่แม็กได้มา สวมบทเป็นพี่ไทยแล้วก็ค่อนข้างทำออกมาได้แบบดีแล้วแฟนๆก็ happy มากๆครับ เห็นถึงความแตกต่างระหว่างแบบ ความเป็นพี่ไทยกับความเป็นพี่แม็กแบบชัดเลยครับผม
ครับผม
เรียกว่าหายเหนื่อยกับการที่แบบทำการบ้านกันมาอย่างดี
โอ้ใช่ครับใช่ครับก็ก็ระหว่างก่อนก่อนที่เราจะถ่ายทำกันเนอะเราก็ เหมือนกับอ่าอ่านบทกันเต็มที่นะมีเวิร์กช็อปกันมีพูดคุยแลกเปลี่ยนอ่า character ต่างๆเนะบทต่างๆซีนต่างๆในเรื่องนี้ก็ว่า <coughs> ทำให้ แล้วพอออกมาแล้วรู้สึกดีแล้วก็โหขอบคุณมากครับแล้วก็ดีใจที่ที่ดีใจที่ตอนนั้นเราตั้งใจมากๆทำให้ออกมาได้ออกมาได้ดีพอสมควรเลยครับ
เราสองคนก็ยังเป็น partner ที่แบบ
ครับ
ช่วยเหลือกันดี
ครับ
มาตลอด
ครับครับใช่ครับในระหว่างที่เราถ่ายทำกันอย่างเงี้ยเราก็จะมีการคุยกันด้วยว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเข้าซีนไปด้วยกันครับแล้วก็จะมีการพูดคุยกันได้พูดได้ได้เตรียมกันได้ทำการบ้านกันดีกว่าครับแล้วก็ว่าซีนนี้จะออกมาเป็นแบบไหนดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแล้ว
มีแบบช่วยกันดีไซน์ให้มันแบบออกมาเป็น
เราใช่ ใช่ครับ
อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปครับผม
ครับ แล้วด้วยความที่เราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ทำให้ตรงนี้มันเป็นอะไรที่คุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเข้าใจกันแล้วครับอะไรเงี้ยครับ
ก็สวิตช์กันง่ายเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับในการ sync ในการแบบเตรียมตัวก่อนเข้าฉากต่างๆ sync อารมณ์ต่างๆหรือว่า อาจจะจะ sync กันค่อนข้างไวพอสมควรครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
แบบถ้าเป็นแบบช่วงแรกๆที่แบบเราเล่น Y Destiny มันก็ยังจะมีแบบ มันยังแบบว่าเหมือน sync กันไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นนะครับแต่พอหลังจากดื้อเฮียหลังจากเราได้ถ่ายทำ Two Worlds ด้วยกันผมรู้สึกว่าค่อนข้างแบบ sync กับพี่แม็กมากๆในการแสดงแบบ รู้สึกว่ามันลื่นไหลมากๆครับแล้วก็เรารับส่งอารมณ์กันได้ดีมากๆครับ
ด้วยความที่เราสนิทกันแล้วอะเนาะความที่แบบ ส่งอารมณ์มันก็จะแบบว่ามันดีขึ้นเหมือนว่าเหมือนเรารู้
ใช่ใช่ครับ
trick กันแล้วป่ะว่าแบบคนนี้ทำไงไปทางไหน
ครับ อ่า เหมือนเหมือนจริงๆแล้วการแสดงมันก็ต้องใช้มีความเชื่อใจกันครับแล้วก็พอพอพอเราเรา
ใช่ครับ
เอาผ่านการแสดงผ่านงานต่างๆด้วยกันมาเยอะครับก็ทำให้ค่อนข้างไวครับจริงๆแล้วบางทีแค่เหมือนกับมองกันแล้วก็แบบเหมือนกับจับจับมือกันแป๊บหนึ่งหายใจสองสามสี่ปุ๊บ action แล้วก็จะแบบ sync กันแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราสองคนน่ะนอกจากจะเติบโตด้วยความสัมพันธ์แล้วก็ยังเติบโตในเรื่องของทางการแสดงการทำงานด้วยกัน
ครับผมครับ
ใช
ไปด้วย
่
เนาะ
ครับใช่ใช่ครับก็
ใช่ครับ
รู้สึกได้ครับหลังจากที่ได้ไปดูผลงานของตัวเองเนอะจากเรื่องก่อนหน้านี้จนถึงมาถึงเรื่องเนี้ยครับก็รู้เลยถึงการพัฒนาการของของพวกเราทั้งสองคนครับ
ใช่ครับ
ก็จริงๆพวกเราทั้งสองคนก็ตั้งใจมากๆเนอะอยากจะให้มันออกมาดี
ก็ อืม
บางครั้งก็อาจจะมีทั้งดีบ้างหรือว่าไม่ดีบ้างเนี่ยครับแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าเราตั้งใจมากๆครับแล้วก็คิดว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ
ใช่ นะครับก็รู้สึกว่าทุกโอกาสที่เข้ามามันมีค่ากับพวกเรามากๆครับและเพราะว่า จากทุกๆแต่ละโอกาสที่แบบเราได้เล่นแต่ละเรื่องเนี้ยก็ ทั้งตัวนัทพี่แม็กเองแล้วก็แฟนๆเองก็ได้เห็นแบบพัฒนาการของพวกเราเติบโตขึ้นมาในในทุกๆเรื่องเนี้ยเหมือนแบบเหมือนเราค่อยๆเติบโตไปด้วยกันพร้อมๆกับฮาร์ดิสพร้อมๆกับทุกคนครับก็ดีใจมากๆครับ
ใช่ครับ ครับ
อืม
กับซีนที่ยากๆของสองคนน่ะ คือการที่พาตัวละครไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นอารมณ์ร่วมกันน่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีแต่ถามว่าการที่เอาตัวเองออกมาจากตัวนั้นน่ะ
ครับ
มันยากไหมมันยาก
อ๋อ ครับก็จริงๆแล้ว <coughs> อ่า คิวแรกๆอ่ะคิวแรกๆก่อนที่เราจะคิวแรกๆอ่ะอ่ายังยังไม่ค่อยเสถียรยังไม่ค่อยลงเราค่อยๆยังปรับปรับกันอยู่ครับแต่ว่าพอเริ่มแบบเริ่มคิวที่ห้าที่หกอะไรเงี้ยเราเราเริ่มนิ่งกับตัวละครแล้วเริ่มนิ่งกับ character แล้วครับก็รู้สึกว่าในเวลาก่อนที่จะเข้าซีนอะไรหรือว่าในวันนั้นที่เราถ่ายทำกันเนี่ยครับเราก็จะเหมือนก่อนที่จะเริ่มทำเราจะทำสมาธิกันก่อนแล้วก็เหมือนจูนว่าเออวันนี้เรามาเป็นพี่ไทยนะวันนี้เรามาเป็นน้องครามนะแล้วพอพอเรารู้แล้วว่าซีนที่ต่อไปเราจะเข้าเป็นซีนอะไรเราก็เตรียมว่าเออก่อนหน้านี้เราเจออะไรมาบ้างแล้วเราก็ มันก็ใช้เวลาไม่นานแล้วมันก็ไม่ได้ยากแล้วในการที่เราจะจูนเข้า character เข้าไปครับแล้วพอพอเราจูนตัวเองเข้าไปได้แล้วเราก็จะนึก เราก็จะเหมือนกับทิ้งตัว ตัวแม็กออกไปแล้วก็เอาตัวไทยขึ้นมาแทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กับกับการที่ มันเอาออกยากไหม การที่เป็นตัวละคร
อืมก็
อ๋อ
ผมรู้สึกว่ายากเป็นบางซีนนะครับอย่างของนัทจะมี
ใช่ครับ
ซีนอารมณ์ซีนหนึ่งที่แบบอยู่ท้ายๆเรื่องรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ อารมณ์ค่อนข้างหนักแน่นมากๆครับซึ่งพอตอน cut ไปก็
ค้าง
มีการเออมันก็จะมีอารมณ์ค้างนิดนึงแล้วก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยในการสลัดมวลอารมณ์ออกไปครับผมแต่ก็
ครับ
จริงๆมันก็เป็นความมืออาชีพของนักแสดงด้วยครับในการที่เราจะต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองให้ได้ในขณะที่ action เราก็เป็นตัวละครไปแต่ว่าพอ cut เมื่อไหร่เราก็ต้องกลับมาเป็นนักแสดงเราต้องเคลียร์อารมณ์ทุกอย่างออกไปครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ยอมรับว่าในซีนไหนที่มันเป็นเหมือนกับอารมณ์ที่ที่ที่มันใช้อารมณ์มากพอสมควรเงี้ยครับก็มันมันยังมีค้างหมายถึง
ใช่มันเป็นปกติ
วันนั้นเราก็จะมีอารมณ์หม่นๆ ติดต่อติดตัวไปสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แล้วมีตัวช่วยในการที่อินกันตรงนั้นไหม
มีครับมีครับก็ อย่างซีนที่นัดพูดอ่ะผมรู้เลยว่าหมายถึงซีนไหนเนอะแล้วหลังจากหลังจาก คัดไปเราก็จะมีการไปปลอบหรือว่าได้การมาคุยว่าเออ ดีมากแล้วพอแล้วนะอะไรเงี้ยก็กลับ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 มา
อ่าแบบจบเออแบบจบไปแล้วนะ
ใช่ครับ
ผ่านมาแล้วนะ
ดราม่ามากใช่ไหม
สุดๆครับ
ก็ครับ
รอดูได้ครับ
เอาดูเลยครับ
เนาะ
แต่ว่า ทุกคนก็จะแซวกันเนอะว่าแบบแม็กนัทมีแต่ดราม่าเลยเรื่องนี้ดราม่าหนักมากเลยแต่อยากจะบอกว่าถึงในอนาคตที่ใกล้ๆเนี้ยมันจะมีดราม่าก็จริงนะแต่ว่ามันไม่มีแค่ดราม่าอย่างเดียวนะครับผมรอดูได้ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะแต่ละคนอ่ะก็เหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับ
ครับ
แล้วแบบอยากลองเล่นเป็นตัวสับกันหรือว่าของเพื่อนๆไหม
ครับ
ก็อยากอยากนะครับ
ก็อยากน้องนัทอยากเป็นใครครับ
เอาจริง คือ พี่ไทยนะก็อยากลองเป็นครับเพราะว่า
อ่า
รู้สึกว่า มันท้าทายเราด้วยกับการที่จะต้องมีสอง character เพราะอยู่คนอยู่คนละโลกกันด้วยครับแล้วก็
ครับ
ค่อนข้างชื่นชอบ character พี่ไทยในโลกหนึ่งครับรู้สึกว่า
อ่า
หาจับต้องคนแบบนี้ในโลกมนุษย์ยากครับก็อยากจะเข้าไปเป็นเขาดูครับ
หมายความว่าไง
ไม่แบบไม่ค่อยมีคนแบบนี
<laughs> ก็ใช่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 แต่อยากจะบอกว่าหูอยากให้น้องนัทได้ลองเหมือนกันนะบอกเลยว่า
้ใช่ครับ จะได้เข้าใจอ่ะ
หนักมากยากจริงยากจริง
โอ้เก่งมากครับก็
ยากจริงยากจริง ครับ
ก็เชื่อแบบคือทุกครั้งที่ อยู่กับพี่แม็กซ์ในซีนเราก็เชื่อตลอดว่าพี่แม็กซ์เขาเป็นพี่ไทยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เคยเคยชมเขาปะ
ครับ
เคยชมเขาไหม
ผมก็ ก็ชมเป็นโอกาสครับแบบถ้ามีโอกาสให้ชมก็ชม
อ่า วันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะสามารถชมได้นะ
<laughs> ก็ชมแล้วไง
ครับ
ชมพี่ๆก็ชื่นใจนะ
ครับ ใช
ใช่ชมให้ชื่น่ใจหน่อย
เก่งครับผมก็
เออ
เนี่ยแหละแบบว่าพี่แม็กก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า
ครับ
พี่แม็กก็สามารถ เป็นได้ในทุกๆบทบาทไม่ว่าบทบาทนั้นมันจะใกล้ตัวหรือห่างไกลแค่ไหนพี่แม็กก็ทำได้ครับ
ครับครับ ครับผมใช่ใช่
อืม
แต่ว่าก็มีมีมีคนรอบข้างช่วยครับมีมาช่วยด้วยอะไรอย่างนี้ก็ทำให้มันออกมาได้ง่ายง่ายขึ้นครับ
ครับ
อยากไหมอยากอยากเล่น
ใช่ แม็กอยากนี่น้องครามเลยครับ
อ่า
เพราะว่า อยากในหลายๆบทบาทหลังๆมานี่ผมได้แต่บทที่แบบค่อนข้างดราม่าหนักๆเลยอยากจะเป็นบทที่มองโลกในแง่ดีสดใสแล้วก็ enjoy ไปกับ สิ่งต่างๆรอบตัวบ้างครับ แบบว่ายิ้มบ้างครับเพราะว่าทั้งเรื่องดื้อเฮียแล้วก็เรื่อง Two Worlds มาเนี่ยแฟนคลับก็จะถามว่าพี่ทายยิ้มกี่โมงพี่ทายยิ้มกี่โมงก็คือยังไม่มีใครเห็นฟันแม็กเลยครับเพราะไม่ยิ้มเลยใช่ใช่ครับ
หน้าบึ้ง เสือยิ้มยากเสือยิ้มยากครับ
ก็อยากอยากจะเล่นเป็นคนที่โลกสดใสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็น้องครามจะเป็นคนที่โลกสดใส อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วชีวิตจริงสดใสไหม
สดใสครับนี่ก็จะเป็น character คล้ายๆกับครามเลยครับใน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 มุมของความสดใสความความมองโลกที่ดีอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
อ๋อ
ชื่นชมน้อง
ครับ โอ้ยผมผมชมผมชมบ่อยมากผมชมบ่อยมากผมบอกว่าเก่งมากเก่งมากแล้วก็พัฒนาขึ้นเยอะมากๆครับในในในทุกครั้งที่มีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันทำงานร่วมกันหรือว่าได้บทบาทใหม่ๆร่วมกันก็รู้สึกว่านัทเป็นคนที่พยายามมากแล้วก็ตั้งใจมากๆครับแล้วก็จะชมตลอดว่าออกมาดีมากนะเก่งขึ้นเยอะเลยอะไรเงี้ยครับ
ตลอด ในอนาคตเนี่ย
ขอบคุณครับ
บอกว่าได้เล่นดราม่าเยอะละ
ครับ
รู้สึกแบบอยากเล่นอะไร comedy
ครับ
มากกว่านี้ไหม
อืมเบาสมองบ้างครับ
อยากอยากเล่นเบาสมองมากครับอยากเล่น comedy บ้างอยากเล่นอะไรที่ที่ทำให้คนคนดู อ่าคนที่ดูแล้วสนุกมีความสุข หัวเราะยิ้มเฮฮาไปกับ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 บทบาทนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากรู้สึกว่าอยาก
อืม
อยากจะได้บทบาท อยากมีโอกาสได้เล่นบทบาท comedy บ้างอะไรเงี้ยครับ
เราซ้อม comedy ไหมเคยไหม
อุ้ยมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
อุ้ยเราเคยเล่น comedy โอ้ย
อยู่ในสายเลือดต้องโชว์ไหม
แต่เฮ้ย
ฮะ
หนึ่งไหม
เฮ้ยโอ้มาอย่างงี้มันก็ไม่ไหวหรอกครับผม
แมงโก้โอ้โห สดเลย นะครับ
ครับ
ลองดูว่าเอ้ยเรามี sense comedy นะผู้จัดจะได้แบบพี่สักเรื่องมา
อาจจะมีจังหวะ
เออ
อืม
comedy มา เรื่องหนึ่ง
อืมใช
ครับอ๋อแต่ก็ห่างหายกันไปนานแล้วนะแต่กลับมาได้
่ Love Me Again เขาก็ฝากไว้แล้วกับบทพี่จิมมี่นะตาตึงใจทุกคนมาก
งั้นเดี๋ยวต่อไปต้องเล่นซิทคอมแล้วปะ
โอ้ยโหยซิทคอมรอเข้ามากครับชีวิตนี้อยากมีโอกาสได้เล่นซิทคอมสัก
ครับไปของอะไรครับ
ของานนะครับ
เราผู้จัด
ผู้จัดไหนที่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 ได้เห็นคลิปนี้เนอะแล้วก็ได้ได้ฟังคลิปนี้นะแม็กอยากเล่นเอ่อซิทคอมมากๆครับ
ขอด้วย
จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม <laughs> ติดต่อมาได้เลยครับ
เรามีมุกอะไรที่แบบเล่นกันบ่อยๆไหม
โห
โห
การส่งมาแบบนี้มันอะไรที่ยากอยู่นะ
เอ้ย มุกเดิมๆถ้าเล่นบ่อยมันก็ไม่ขำ
ใช่
เก็ตไว
get get โอ้โห
โอ้ยผมว่า
ผมว่าไวครับไวครับ
เติบโตมาแล้ว
ครับ
ไวครับบอกเลยว่าโอ้โหผมเก็บหมดอะ ใครส่งมาเนี่ยผมเก็บหมดผมต่อได้โป๊ะบ้าโป๊ะบ้า
ใช่ใช่ใช่
อะไร ครับโอ้ นานก็ไวนะก็ไวนะก็ไวนะก็ไว
ผมก็ ถ้าเป็นมุกที่ทันก็คือทันเลยครับแต่ถ้ามุกไหนไม่ทันก็คือก็
ครับ
ก็นิ่งไปเลยมึนต้องให้พี่แม็กอธิบายอีกทีครับผม
ใช่ครับ ครับ
ใช่แต่ว่าพี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบเขาลื่นไหลมากๆกับทุกๆมุกแบบว่าเขาจะเป็นคนแง่ที่ดีหมายถึงว่าแบบคือพี่แม็กเขาจะเป็นคนที่คอยอุดรอยรั่วแบบจังหวะในทุกๆจังหวะเวลาที่แบบเหมือนมันจะมีช่องไฟในการพูดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะมีมุกดีๆเข้ามาตบให้ทุกคนกลับเข้ามาในจังหวะที่ถูกต้องเสมอครับ
ในแง่ที่ดีใช่ไหม โอเค ครับ โอเคครับโอเคพอก่อนเดี๋ยวพี่ลอยไปนู่นแล้ว
มา
<laughs> ครับผม
ล่าสุดอีเวนต์ไปที่เปิดสะพานมาเป็นไงบ้างเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ โอ้ก็ ก็ดีใจมากครับมีโอกาสได้เจอกับวงไดซ์เนอะวง่ได้เจอกับคริสสิงห์ด้วยแล้วก็ไมดี้
ใช พี่คริสสิงโตด้วยแล้วก็มินมินดี้เอ้ยไมดี้
มินดี้
เอ้ยแต่น้องๆคือน่ารักมากทุกวงเลย
ไม่น่า ใช่ครับน่าทุกคนเลย ใช่ครับแล้วก็งานแฟนๆที่นั่นน่ารักมากๆครับได้ให้การตอบรับที่ดีมากๆเนอะแล้วก็ให้กำลังใจเสียงเชียร์ตลอดเลย
ใช่โหก็
ครับผมก็แฟนๆน่ารักมากทั้งทั้งที่ที่ที่ตามไปเชียร์เนอะแฟนๆที่นู่นแล้วก็แฟนๆที่ให้กำลังใจจากแบบหน้าจอก็ทุกคนน่ารักมากครับได้รับกำลังใจ
ผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆที่นู่นครับ
ใช่ ใช่ครับ อาหารอร่อยด้วย
มาก
ครับ
หนองคายเนี่ยเขามีความดังเรื่องใส่
ครับ ใช่
ใช่
เราไปมาบ้างไหม
โอ้
โอ้ยคืออยากไปมากแต่ว่า
ยังมี อยากไปอยากไป
เวลามันแบบ
กระชั้นชิดกันไปครับ
ใช่ครับแล้วอีกวันหนึ่งหูเราต้องกลับบินกลับแต่เช้าด้วยเหมือนมีไฟเดียวอะไรเงี้ยครับ
เหมือนไฟน้อยครับแต่ว่าได้
ใช่
ได้ยินมาเลยว่าที่นี่คือต้องมามูครับผมมี
ขึ้นชื่อมาก
ทั้งแบบเอ่อพญาทั้งท่านพญานาคเนอะ
ลานพญานาคคู่วัดแขกโอ้โห
ใช่ครับ ต่างๆก็รู้สึกว่า
ทำอืม
ครับ
ทำเพียงทำพญานาคด้วยโอ้โห
ใช่ครับ บอกเลยว่าไปจังหวัดนี้ผมผมมั่นใจเลยนะอาหารอร่อยได้มูผู้คนน่ารักมากแล้วก็สถานที่สวยๆด้วย
ใส่มูไหม
สายมูบ้างบางโอกาสครับก็จริงๆแล้วมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนอะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ทำให้สบายใจอ่ะผมก็ทำบุญกันไม่ค่อยขาดนะทำกันตลอดเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ออกกองอ่ะในป่าในเขาอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
เคยเจออะไร
โอ้
ลี้ลับไหม
ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอครับ
ถ้าคนเจอนี่ต้องถามแม่เจมส์เลยครับเห็นเขามีแบบเล่าเรื่องผีอยู่
ครับ ใช่
เขาเล่ามาผ่านเราอะ
มันมี มีโหมันเอาจริงมีในในถ้ำในถ้ำอ่ะ
คือ ในใน
เฮ้
ในกองที่เราถ่ายกันอ่ะเขาบอกว่าเขาเขาเจอกันนะแต่ว่าพวกผมอ่ะไม่ไม่ไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับในถ้ำที่เราถ่ายทำกัน
ย ใช่ มันเหมือนคือในถ้ำอะมันจะมีหลืบหลืบหนึ่งครับที่แบบ คือ
อุ้ยเอาเอาเรื่องนี้เลยเหรอ
เอาเรื่องนี้แหละเพราะว่ามันเป็นหลืบคือมันมันมีหลืบอยู่หลืบหนึ่งมืดๆอะไรเงี้ยคือนายก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหลืบอะไรครับซึ่งระหว่างพักที่แบบเขา
อ่าได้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  ครับ ครับ
set scene กันอยู่อะไรเงี้ยนะก็จะชอบเข้าไป
ในหลืบนั้น
อยู่ในเออเข้าไปแอบในหลืบนั้นแล้วก็แบบแอบมองทุกคนจากข้างนอกว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยู่มืดๆคนเดียว ซึ่งในจังหวะที่ถ่ายเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ว่าหลังจากที่แบบปิดกล้องได้กลับมาแล้ว ก็ได้รับรู้จากทางทีมงานอีกทีว่าในหลืบนั้นนะจริง ๆ แต่ก่อนมีแบบเหมือนเป็นโครงกระดูกเป็นแบบคือเหมือนมีมีศพอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้มารู้ทีหลังก็ก็ขนลุกอยู่ครับ
มีอะไรดลใจให้เราไปตรงนั้นหรือเปล่า
อุ้ยไม่ก็
คือมีมี
อยากเล่นซ่อนแอบแค่นั้นเลยฮะ
มีคน มีคนเสียชีวิตในในในหลืบนั้นครับเหมือนกับเหมือนกับจริงๆแล้วเหมือนกับจริงๆแล้วเป็นช่องเขาช่องหลืบนิดนึงครับแล้วเข้าแต่เข้าไปเข้าไปได้ลึกอยู่
ฮะ เป็นแบบในถ้ำลึกๆเลยอะ
แล้วก็เหมือนกับมีคนมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ทางที่ที่คนแถวนั้นเล่าให้ฟังนะมีคนมาปฏิบัติธรรมแล้วก็เสียชีวิตอยู่นั้น
ครับ
แล้วก็เจอโครงกระดูกครับ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยที่เห็นก็คือเห็นเงาอยู่หน้าหลืบนั้นที่ที่ที่นัดเดินเข้าไปครับ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องนะ เราเพิ่งมารู้ตอนหลังไหว้ไหว้ไหว้ครับไหว้ครับขออนุญาตต่างๆครับผมก็เพราะว่าสถานที่ที่เราไปไปถ่ายทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมครับ
ไหว้ก่อน ใช่ครับ ปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เลยใช่
สองคนนี้กลัวผีไหม
อ่ะกลัวครับ
กลัว
กลัวกลัว
ดู
ก็
อุ้ยไม่ค่อยค่อยได้โอ้ยแต่พี่แม็กเขาดูชอบฟังเรื่องอะไรแบบ
น่ากลัว
ผมชอบฟังเรื่องผีนะ
นี้นะไม่รู้
ปกติฟังสด
แบบฟังแห้งครับ ผมว่าฟังฟังแห้งครับ ฟังสดไม่ไหวครับ ผมหลับก่อน <laughs> ก็ นั่นแหละครับผมผมผมชอบฟังผี แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เจอนะ แล้วก็ไม่คิดว่าอยากจะเจอด้วย แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้กลัวจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ก็ปกติครับ อะไรประมาณนั้นครับ ใช่ใช่ก็สามารถกลัวในกลัวในปริมาณที่สามารถปกป้องคนข้างๆได้อยู่ครับ
โอเคเป็นเรื่องเล่าสนุกๆในกองอะเนาะ
ครับที่น่าสนุกครับ
ก็หวังว่าจะมีอะไรให้พี่ทำอีกนะเรื่องพวกนี้ มาอ่ะโอเคสรุปแล้วสุดท้ายเดี๋ยวจะมีแฟนมีต
<laughs> ครับ ครับ
ถ่ายร่วมกันก่อน
ใช่ครับก็
ก็เดี๋ยวฝากชวนชวนเชิญชวนแฟน
นะครับ ครับน้องนัทอยากฝากหรือไงพี่บ่าอยากฝากไหม
ได้
สลับกัน
ได้ครับอัน
พร้อมรายละเอียดไหม
อะไรครับ
พร้อมรายละเอียดกัน
ครับ โอเคครับผม
นะครับผมก็ขอฝากงาน Final อี พี ของ Two Worlds ด้วยนะครับผมก็อยากชวนทุกคนมาดูตอนจบไปด้วยกันนะครับผมก็บัตรจะขายวันที่
ครับ ครับ
หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับผม สิบโมงตรงผ่านทาง Ticket Melon นะครับผมก็บัตรมี
ครับ
สอง ราคาด้วยกันนะฮะ มี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากอยู่ใกล้พวกเราแค่ไหนนะฮะ แค่มาอยู่ด้วยกันก็ happy แล้วครับผมก็
ครับ
มาใช้เวลาให้คุ้มค่าใช้เวลาอันน่าจดจำนี้ไปด้วยกันนะครับ
ครับผมก็ใน อี พี สิบนี้นะก็จะมีโชว์พิเศษต่างๆนะจากพวกเรานะนักแสดงทั้ง ห้า คนเลยนะครับผมแล้วก็มาดู อี พี สิบ ด้วยกันเนอะมาดูบทสรุปของเรื่องนี้ด้วยกัน บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแล้วก็สนุกแน่นอนครับ ครบรสชาติแน่นอนครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมา
อืม
เป็นมาดูพร้อมกันเนอะแล้วก็
ใช่แบบ
ขายบัตรวันที่หนึ่งนี้แล้วนะครับผม
ใช่ครับผมก
เรามีคาถากดบัตรให้แฟนคลับไหม
็
ก็บอกเลยว่าถ้านึกถึงแม็กนึกถึงน้องนัทนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนได้กดบัตรมาได้แน่นอนครับ
ผมว่าน่าจะได้แน่นอนอยู่แล้วนะ
ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะครับผมครับ
ฮะ
ครับมาสิครับ ครับ ขอบคุณครับ มาเลยครับ สวัสดีครับ
Welcome to Star Society.